คือเจ้าภาพมือนี้เพิ่นทำสร้างส่วนละกุศล ศรัทธาเอ้ยโอ้ยน้อ นาง อันนี้มันเป็นโลกสมมุติ บ่เพื่อนกันล่ำลายอันเนาะแม่เนาะมีทางโลกทางธรรม ลีลาดนาฏศิลป์สมมติใส่กันข่อยกับเจ้ามือนี้อีแม่บรรจบ เสียอโนไทยพี่น้องเต็งประดาโอ้ยเบิ่งทางโทรทัศน์ก็เปิดสู้กันเบิ่งจักว่าเป็นจังใดหมอลำสองคนมามือนี้จักสิเป็นเซเวหรือสิเป็นซาวอาแมนบ่แม่โลกสมมุติของหมอลำสมมติว่าอภิชัยใจดีมาพ่อสาวลำดวนสมมติว่าข่อยเป็นไก่ผู้ใหญ่บาปโจรคนข่าวสิตอกไก่กับแม่สาวล่ะอีแดงคอกามเห็นตัวแม่เดินผ่านกายหน้ากายตาไอ้ไก่ผู้มันย่านี่ทำผลรอหลอกเคียขี้ดินฟงออกกุกกุกมากินละตัวแม่ได้เห็นตาสั้นเข่าใส่ไอ้ผู้นี้นี่มันดีใจไงตบปีกแล้วกะขันโอ้อีโอ้ ว่าสั้นแล้ว เพิ่นล่ะเพิ่นเล่นไก่ตีได้นี่มากหลายไก่เหลียง ทำท่าเกี่ยวท่าพันอ้อมขวาอ้อมซ้ายเอาปีกลงมาปลายแทบแทบกับขาสุดที่รักหนูจ๋าขอเซิงได้บ่ ไก่เว้ากันไก่เว้ากันแม่ไก่เว้ากัน ทางตัวแม่เว้าต่อว่าขีดตัวขีดตัว ตัวผู้ก็เลยว่าจริงๆนะทุนหัวไม่ได้ตัวได้หลอกก็เพราะพี่อยากตอกจังได้หลอกหนูมาตอกแล้วพี่สิพาหางขึ้นไข่ไปแล้ว หรือว่าน้องอยากได้นี่สินมีสีแดงอันราคาแพงๆ200-300 บาทมืออื่นเศร้าพี่สิไปตลาดซื้อให้ไว้ว่าเอาปีกแทกวางขาว่าเพียงนี้เพียงนี้ว่าตั้งแต่ให้พี่นี่ขึ้นต่อยง้อยหลังทั้งตัวแม่ได้ฟังผัดดีใจก่อย ก่อยไอ้ผู้ใหญ่ได้ต่อยสามเทือติดกันแม่บรรจบเอ้ยได้ตอกแล้วก็ผัดขันดีใจ บอกว่าบ่ได้เดือกสิมีละก็ได้ อันนี้แม่นภาษาสัตว์เบ้ากันนี่พี่น้องเลี้ยนสมัยตะกี้นี่มันไกลมันนี่ขออนุญาตด้วยแม่บ้านเฮาฟังล่ำเงินคับมัดหูเนาะแม่เนาะหมาก็ถามกันดิข่อยก็จะไปเลี้ยนพ่อเนาะไปเปิดพ่อในตำราเนี่ย หมามันพ่อกันเดือน8เดือน9มันถามกันว่าเจ้า หายฮอดเราที่โอ้ยก็ย้อนข่อยอยากเป็นอยากถามข่าว มันว่าจังซี่กันสุนัขพ่อกันมันว่าเจ้าไว้สวยหน้าสวยใบสีแมนขี้สูตรติดเจ้ายังหรือบ่ว่าสั่นตัวผู้ถามทางตัวแม่บอกต่อว่ายัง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  ว่าสั่น เพิ่นก็เลยว่าเดือน8จังมาเต่าเดือนเก้าจังมาโฮมทางตัวแม่ก็เลยห้องตอบมาว่ามาคือโดนตายหามันแทบู
ปากแม่ปากหมาแม่
คือบ่คือมาคือมา อันนี้ความเบาเล่นเสียสร้างกับพ่อเนาะแม่เนาะทางโลกทางถ้ำลีลาดนาฏศิลป์การสอนวาดสอนลายมีฉะนั้นอภิชัยใจดีอายุอานามปีนี้พลังคนสิสงสัยเบิ่งในโทรทัศน์บ่แม่นมันเฒ่าได้3ชาติแล้วบ่พะนะอายุอานามปีนี้ได้33ปีเด้อแม่เด้อลูกเนี่ยเฟียคางกับบ่ท่านได้มีดอกเฒ่าพอโสดได้เดี๋ยวนี้ลูกชายเจ้า ย่านเขามาใส่เงินน้ำบ่แม่นหยังเดี๋ยวนี้ล้ำไปบักซี่ล่อเหยียบหัวใจมิฉะนั้นฝากไว้เด้อฝากไว้น้ำพ่อน้ำแม่มิฉะนั้นมาพ่อเจ้าคอยกะดีใจเพิ่นจังว่าจังไหนล่ะวัดตีและแม่นว่าเด้อนางโลกนี้แขนหมุนเปลี่ยนไปมาเป็นเวลานาทีล่วงเลยเป็นมือ30มือเป็นเดือนแขนทีก็จะไปเป็นหงพร้อมหมุนเหนื่อยบ่เศร้าอายุเขาเวียนเกหลายปีสิ่งที่มีชีวิตจองน้ำจำจอใจหวนพ่อข้าวยังสมเสื่อนยืนกับคนรักอายมองแห่งสวยยิ้มบอกด้วยเบามวนซ่อนบานรักพ่อผ่านชีวิตสั่งซาหาใหม่ไปให้มันนั้นขิงกิ่งตั้งต่อบอกงอแงกดเลี้ยวเที่ยวบ่เศร้าทำนองเบาหอยเล่าสาบานบ้านเอาผงเทมาสู่องค์ดินป่ามาเป็นเจ้าสองเฮาว่ามาเป็นเจ้าสองเฮาว่าให้ป้าพากะได้โอ้ยไฟใหม่รับเอาคำเบาเจ้ากระบอกวันสามคำเบาเจ้ากระบอกวันสาอ้างเอาดินฟ้าเข้ามาเป็นพยานคำว่าน่ารักใดมันบอกกระซิบออเสาะได้แต่โปยคำบานอยู่ในหนอคำสาบานอยู่ในหนอคำสาบานเจ้าแม่อยู่ศาลจังไม่ลงโทษทัน หรือว่าสิ้นคำศักดิ์สิทธิ์ลงโทษเขาผิดลูกเอาทุกวันนั้นเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่แฟนฉัน เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปแฟนฉันจะสถานใดนั้นลงทันด้วยสีนี้ทั้งน้ำให้มังก่อนความตามีไอ้ขีลัดนาตันไม่บางทางเมื่อโคกวางไอเสือใหญ่น้ำกัดเมื่อทั้งลัดให้บูจนน้ำปนดนนั้นแล้วบัดเธอมีแฟนใหม่อายหลุดมีแต่ให้น้ำตาย้อยใส่หมอนน้ำตาย้อยใส่หมอน ไปเสกะ โอ้เอาไปสั่น ซ้ำที่ไปละเตีย ถ้าเฮียนเจ้าบ่ไหวข่อยตัว นั่นแม่นว่าเด้อนางได้แผ่นพื้นกะบ่ทอคุ้มค่าดินมันหนาปานได้บ่คือว่าปุ่นปานน้ำความงามนั้นผู้ใดกินได้แน่ดอกจากความรักแท้เป็นมันแก่นสารความเจ้าตานเทียมเทียบเอาหมดน้ำสมุทรมันเลิกสั่งซาบ่มีใดไปหันกาเอามาซาใจผีไปหันกาเอามาซาใจผีนักอยู่ในโลกนี้บ่ผ่านไหลหักนางสัมบาสั่งสีมาสั่งแสนโตโศกยังกับความหักกะบ่ลาเบาบางตื่นขึ้นบ้านนั้นเจ้าสาหบันตุกตาสั่งมาปากให้อายลอยลองดังเรือทุกหอดเมื่อละมีกูหูเบาฟังความเขาเลยสั่งผู้หลังคนให้ใจตายดานท่อละมันลันส่วนใจตายดานท่อละมันลันส่วนสายลมหวนพัดตึงเสียงป่าแหลมถึงบุญปีคนที่สาบานคงสีนอนปันหวานกอมผัวอยู่ในหมงเบิดการยุ่งละมัวเพื่อนเจ้ากองเบิดการยุ่งละมัวเพื่อนเจ้ากองเจ้าสิหูบ้านน้องว่าเสียงป่าขึ้นห้องฟ้าร้องเสียงกองแปลกใจ ฟ้าร้องเสียงก้องแต่ใจเหมือนจะลงโทษใครไปคนหนึ่งถึงตายโทเอ๋ยดินฟ้าเหี้ยมโหดคงโกรธไม่มีวันรู้หายถ้าเหมือนสาบานคงตายใจความใจหายอย่าทำลายเขาเลยเงยดูฟ้าคนสร้างนิดหน่อยเจ้าบ่ค่อยสีหูไปความเบาเก่าเฮาแม่นว่าเจ้าสิมีไม่ไล่หลังน้องบ่ใจดำสั่งดังสาบานไว้เลยบ่ายใดเอามาลาทางคู่เลยบ่ายใดเอามาลาทางคู่สู่อารามวัดกว้างต่างวัดแดงเผาฝ่ายพระเจ้าองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์องค์ที่เคยมีฤทธิ์ซาลือถือยองสองบาทเบืองวันท่าก้มใส่อภัยให้ลูกสร้างกระปังนี้เพื่อเขา คำเก่าที่เขาเคยสาบานคำเก่าที่เขาเคยสาบานท่านได้เป็นพยานต่อศาลเพียงคาระฆังก็หูในบูดก็ให้ยกโทษข่าวครั้งผ่านมาขอถอนคำมันสัญญาขอถอนคำมันสัญญาถึงเขาทำกับข้าเจ็บช้ำน้ำใจ ให้เขาไปดีมีสุข หายทุกข์สุขสันต์กันไป มอบเก่าทักกายและใจสาบานกันไว้เลิกถอนเสียทีจบเพียงนี้เกมความผมคุณขอให้คุณพระเจ้าไปนำคำอย่าไล่คำบาไปให้ป้าพาดิดเกินผมก็ขึ้นสาบานได้แก่นั่งคนนั้นวันไปหนาให้เทผ้าลิงสองวันไปหนาให้เทผ้าลิงสองมองเบิ่งลูกพระเจ้าก็เลยไหวสั่งลาให้ลูกป่าพื้นแผ่นสงสารอย่ามีมันมาพบอย่างไรเด้อน้องสองเฮานั้นสองเฮานั้นสองเฮานั้นเจอกันชาติไม่ถือว่าได้ชาตินี้บ่มีเมื่อสิพบกันบ่มีเมื่อสิพบกันเฮ้ย เอ้า หมอลำไปยิ่งไปใส่กะ ไปเข้าห้องน้ำอ้าว เว้าไว้มองหัน วางหันแม่นฟังลำเป็นจังไดแม่สมัยซุมือนี่โอ้ยจะแม่นเขียวแม่นเฝ้าเนาะลูกกับพ่อก็กินกันเด้โตหน่อยๆกินโตนิดๆโตนิดๆกินบ่มีแนวกินก็ลอยน้ำน้ำเพิ่งจะว่าขันเบาคืนคนกินกันกินคักกินแน่พองรถขนเขียนแก่เทิงหาบเทิงหามเห็นยังขึ้นเมกะถามต้องมีช่องโบกินดอกจนขี้โพท้องยืดปานอย่างเอตานนหนทางกินไส้กินแห่สิกินหยังแล้วแต่หัวจิตปัญญาพวกหมอหวานหมอยากินน้ำคนป่วยบ่มีไว้ตาช่วยตรวจโรครักษาตรวจเสร็จแล้วออกมาเขียนลงกระดาษค่ายา 2,000 บาทรีบใจทันทีผู้ที่เงินบ่มีกับเมียสากรแม่เอ้ยแม่มุเจ้าอยากนอนเราไปแม่ ถามซะก่อนนางเทียงแท้ คือนางมิดแต่สันดอกว่ามันนอนหลับเบิด <laughs> แม่นสิให้วอนวอนในห้องอยู่คือกาหมอเขาบอกหัวซาเพราะว่าเงินเจ้าหน่อยมี100 200ไปเข้าล้านหมอตีจักยาซัวยาดีจัดลงใส่หอเอามากินแล้วกะบ่เป็นหวานเป็นยาพองยากินยาท่ายาหุ้มยานวดกะยังเจ็บยังปวดสักดินสักงอบ่มีเงินให้บ่ตายเลยซื่อๆแล้วแต่ไผสิจื้อนี่เว้าสู่กันฟังพวกคนรวยมีหยังกะเสียงลือเสียงซาแม่บรรจบเอ้ยฮอดหมาหน่อยกะมีค่าขายดับขายดีพวกตาสาตาสีทำหน้ากาวานเฮ็ดให้ปอให้ปานกล้วยอ้อยมันแตงค่าแรงงานนี่กะเพียงจ้างไถ จ้างปลูกเฮ็ดแล้วขายถูกๆก็ยังหุ้มยังห่อมันสิได้ยังนอลงทุนหลายหมื่นโกงกินจนดาดดื่นนี่ละสังคมไทยผู้ที่รวยนั่นใครคนจนนี่เย่พวกที่เป็นเถ่าเก้เจ้าใหญ่นายตู่สังเกตเบิ่งได้แม่เด้อสังเกตเบิ่งทองพันไข่โอ้โหกอบกุยบ่ขาดพวกนี้เสือกระดาษปนด้วยปากกาใส่อำนาจมาสนาคมหญิงกินหมูสังเกตเบิ่งคนปูนี่มนุษย์กินกันสังคมไทยทุกวันนี้คนรวยเป็นเจ้าคันสิให้ผมเบากะยามาโจมตีตั้งแต่กี่บ่มีดอกแม่บริษัทตัวหลอกบ่ว่าเต้บ้านนอกหรืออยู่ทางในบริษัทนี่ก็ได้ห้อยหันพันสื่อบ่ชนะสิจื้อนี่มาเบามาไขเดี๋ยวนี่ไทยต้มไทยทรงคนออกนอกผู้ตึกตัวตึกหลอกก็มีทุกตำบลบาละสองสามคนเสียหน้าเสียให้อันบ้านเฮามีละไปถือกต้มคุณตาอันเพิ่นว่าไปซาอุเสียหน้าบาดกลับมาเสียเมียท่านมีแล้วบ่ท่านไปบ่ท่านพ่อกะอย่าคิดดื้อนายอย่าแต่ผูกคอตายยามเสียเปรียบหมู่มีพ่อกินพ่ออยู่กะอย่าเต้นอย่าตนเดี๋ยวนี้คนกินคนนี่บ่เหลือออดลูกตั้งแต่พ่อกับลูกหาเลี้ยงกินกันหน้าทงโคกนั่นให้อีสุวรรณกับผัวมันถากแม่นว่าเฮ็ดลำบากดำเลวก็หักงามพอถ้าบอกทำตามลูกเผยบอมว่าพาเมียไปทางป่าขุดไม่ไงต่อบัดเนี่ยหอดย่ำเจียวย่ำเกาะขึ้นล้านขึ้นเล่าแล้วก็เอิ้นพอเท่ามาแบ่งมาปั่นคือสิได้หอดพันเต็มล้านจุ่ม กุมพอเต่าหัวยุ่มยุ่มปีนี้พ่อใครสู่สิเอาละทอได้สองเกียนพ่อบอท่านนะ โอ้ยลูกเขยกับลูกสาวเวียดนามใหญ่พ่อตายเนาะแม่เพิ่นก็เลยว่าบ้า มาคือให้หน่อยทะเลอีพ่อเฮ็ดยากเฮ็ดซาพ่อก็เลยว่าแต่กูเลี้ยงสูมาสูว่าเบิดจักเราสูเฮ็ดหน้าได้เข้าหน้ากะแม่นหน้ากูเอาเท่านี้ล่ะสูปีรุ่นเฮ็ดใหม่ เทคนิคโอ้ยเขาไปเงียวอยู่ผู้จัดการสามหล่อมาแก้เท่านี้นี้ให้ผมจากบาทในเจ้าภาพ ไอ้บอยเขาไปเงียวเพิ่นขึ้นมาผมใหญ่เพิ่นมารับเดี๋ยวนี้แหละ อ่ะยาวหาหมองลงเปลี่ยนกับสาวลำดวนบดีซ้ำเพิ่นลงไปเงียวแล้วไปอาจารย์หมูเฮายาวหาหมองเต้ยหมองลงเปลี่ยนกัน มีแนวใดบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ให้สาวลำดวนมาไต่ตะเกียงตืมเดือนหงายน้ำกองบุญกองกลกุศลของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้แม่เด้อ สัมพออีพ่ออีแม่อยู่เฮียนเพิ่นบอกว่าบักลาเอ้ยอภิชัยเงินคำนี่มันอยู่ฝากปลาบักเหย้าเด้อลูกพะนาแม่ อีแม่ผมบอก ผมไปเคลียร์เบิ่งอยู่ปลาบักเหย้าบ่พอหยังแม่เอ้ย พ่อตั้งแต่ขี้แห้ง บัดได้แท้มันเมียแปะลมแปะตายในสัวสิได้เงินเพิ่นเนาะแม่เนาะ เพราะฉะนั้นความเมตตาของพ่อของแม่ของพี่ของน้องถือว่าเป็นความการุณนั้นสูงสุดของลูกหลานเอามาแล้วสาวลำดวนมาเนี่ย สีชมพู เป็นไดเท่าล่ำบ้านพี่น้อง นี่ลาผู้สร้างสีสัน เอาสู้ไปพ่อเอา สุดยอดแล้วล่ะเจ้านี่ รำรำรำมาสิคนงามมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถอะนางามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลายเสาให้กี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีกับดงเมืองเปรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยกูรำน้องโดนเขาคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกล้งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ น้องโดนช่างสุดโสภาน้องจ๋ามารำไกลๆวางม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิโอ้ยขอบพระคุณป้าป๋าที่มาเต้นช่วยลูกชายนะครับ สาวลำวงมาแล้วแม่คอย ชุดสีส้ม รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอดีหน้าไป มาเถอะนางามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลายเสาให้กี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเปรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำน้องโดนเขาคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกล้งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจน้องโดนช่างสุดโสภาน้องจ๋ามารำไกลๆบางม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้ มา คิดถึงพี่จึงได้ มาเพราะรักน้องอย่าพี่เดินมาแต่ไกล พวงมะน วเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพรขอบคุณครับ บุกน้ำข้ามดงพงไพร มหาสามไว้หวังได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นโทษเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจะบายเธอสาวโอ้แม่แก้วสา ริกาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดาขันหมากจะมาวิวา ให้สุข ขอเสียงวัยรุ่นด้านหน้าเวทีดังๆหน่อยครับ พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นโทษเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจำไว้เธอสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอกันดาสุดยอดเรือนหอสร้างรอการดาขันหมากจะมาวิวา ให้สุข เอาตะเลยบ้านเนี่ยเปลี่ยนกัน มีสาวจันทร์บ่นอสาวจันทร์อยู่ใสสาวจันทร์ สาวจันเต็งประดาอยู่นะสาวจัน ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาเยี่ยมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันนั่งควรสบตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลายามเขาป่านี่นั่นละโอ้ยน้องสาวจันละเจ้าออกกลางกบซองให้เขาร้องจนมาเบิดทุกท่าทุกท่าโอ้ยทุกท่าทุกท่าดอกกินแล้วเป็นแซวนี้ไอ้คนบางดีคอยเตือนคอยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเพียงให้พี่เขากินแล้วนี้กลางโกบพ่อพ่อพ่อโอ้ยพ่อพ่อพ่อคือเขาหย่อจังแม่นสมว่าอกเจ้าตรมสมใจไอ้หัวอกเจ้าเพ่สมใจฉันหัวอกเจ้าเพ่สมใจอายสมใจ อาย พอใจหรือยังสาวจันนะ หรือฝันหาช ยคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านทองนับวันจะใหญ่ ให้เห็นเขากะแห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้ากะมองหัวใจก็จังว่าไผ่ ละลาสิกันนาสารับเป็นคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเบาอยากเบาเอ้ยอยากเบาอยากเบาให้เธอเศร้า แม่นบดมองไม่อยากสำรองเพราะน้องบ่เก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจช้ำ พอใจหรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โหยหวนจนให้สงสาร พ่อบ้านทองนับวันจะใหญ่ ไปเห็นเขากะแห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้ากะมองหัวใจกะจังว่าไผ่ ละลาสิกันนาสารับคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเบาอยากเบาเอ้ยอยากเบาอยากเบาให้เธอเศร้า แม่นบดมองไม่อยากสำรองเพราะน้องบ่เก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจ ช้ำ เศรษฐีงวดวันที่หนึ่งตบมือสวดให้เจ้าของนะครับ สุดยอดสุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ
เอาบ่แม่นเฮาสิได้มาอีกอยู่ติอ้ายวันที่1นี่ ถือ